เดี๋ยวตั้งใจฟังอนุโมทนา อายุโทปะละโตทีโร วันนโทปฏิภาณโท สุขาสาธาตาเมธาวีสุขังโสอธิคัจฉติ อายุงทัตตวาพลังวันนางสุขันจะปฏิภาณโท ทีคายุยัสสวาโหติยัตถายัตุปปาชติติ กาเลทตันติสปัญญาวทัญญูวีตมัจฉรากาเลนะทินังอริเยสุอุชุภูเตสุตาทิสุ วิปัสสนมนาตัสสะวิปุลาโหติตากินา เยตัตถะอนุโมทันติเวยาวัจจังกรุณติวา นาเตนาทากินาโอนาเตปิปุญญัสสะภาคิโน ทัสสมาทะเตอปติวานาจิโตยตถทินังมหพลัง ปุญญานิปลาโลกัสมิงปฏิทาโอนติปานินันติ ต่อไปก็จะให้ ฟังการ สัจจยะ โดยภิกขุสันทยา เรื่องของปฏิปทาเพื่อการบรรลุมรรคผลของบุคคลทั่วไป
ขอโอกาส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 Buddhawajana ธรรมวินัยจากพุทธโอษฐ์ ภิกษุทั้งหลาย บุคคลใดบุคคลหนึ่ง จะเป็นภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก หรืออุบาสิกาก็ตาม เมื่อเจริญกระทำให้มาก ซึ่งธรรมห้าประการนี้ เขาผู้นั้น พึงหวังผลอย่างใดอย่างหนึ่งได้ ในบรรดาผลทั้งหลายสองประการ กล่าวคือ อรหัตผล ในปัจจุบันนี้นั่นเทียว หรือว่าอนาคามิผล เมื่อยังมีอุปธิเหลืออยู่ ภิกษุทั้งหลาย ธรรมห้าประการนั้นเป็นอย่างไรเล่า ห้าประการในกรณีนี้คือ ประการที่หนึ่ง เป็นผู้มีสติ อันตนเข้าไปตั้งไว้ดีแล้ว ในภายในนั่นเทียว เพื่อเกิดปัญญา รู้ความเกิดขึ้น และดับไปแห่งธรรมทั้งหลาย ประการที่สอง เป็นผู้มีปกติ ตามเห็นความไม่งามในกายอยู่ ประการที่สาม เป็นผู้มีความสำคัญว่า ปฏิกูลในอาหาร ประการที่สี่ เป็นผู้มีความสำคัญว่า ในโลกทั้งปวง ไม่มีอะไรน่ายินดี ประการที่ห้า เป็นผู้มีปกติ ตามเห็นความไม่เที่ยงในสังขารทั้งปวง ภิกษุทั้งหลาย บุคคลใดบุคคลหนึ่ง จะเป็นภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก หรืออุบาสิกาก็ตาม เมื่อเจริญกระทำให้มาก ซึ่งธรรมห้าประการเหล่านี้ เขาผู้นั้นพึงหวังผลอย่างใดอย่างหนึ่งได้ ในบรรดาผลทั้งหลายสองประการ กล่าวคือ อรหัตผลในปัจจุบันนี้ หรือว่าอนาคามิผล เมื่อยังมีอุปธิเหลืออยู่ ดังนี้แล เอวัง
นะแต่ก็ให้พวกเรา ทำสมาธิแล้วก็ฟัง Buddhawajana ต่อไปนะเพื่อเป็นการสั่งสมสุตตะ ในคำของตถาคตเพื่อมากระทำกิจ เนื่องด้วยการฟังเนื่องด้วยความเป็นภูสูตรมาแต่งตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐินะ และเพื่อการที่ได้ฟังคำตถาคตเนืองๆจนคล่องปากขึ้นใจแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐินะ ซึ่งจะเป็นเหตุเป็นปัจจัยพวกเรา มีโอกาสบรรลุธรรมใน ภพต่อไปนะแล้วก็จะเป็นเหตุให้ไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อมนะ รอภิกขุในธรรมวินัยนี้มากล่าวธรรม ที่เยี่ยม ในฝ่ายรู้จุติ และอุบัติของสัตว์ทั้งหลาย ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ยังมีอีกข้อหนึ่ง ซึ่งเป็นธรรมะที่เยี่ยม คือ พระผู้มีพระภาค ทรงแสดงธรรมะในฝ่ายอิทธิวิธี อิทธิวิธีสองอย่างเหล่านี้คือ หนึ่ง ฤทธิ์ที่ประกอบด้วยอาสวะ ประกอบด้วยอุปธิ ไม่เรียกว่าเป็นของอริยะมีอยู่ สอง ฤทธิ์ที่ปราศจากอาสวะ ปราศจากอุปธิ เรียกว่าเป็นของอริยะ มีอยู่ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ฤทธิ์